สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊าด พ่อใหญ่อ้วน เตรียมเครื่องตำบักหุ่ง คือสิอยากเด้นี่เนาะ
อาหารยุคโควิด
โอ้ ยุคไหนก็กินได้อ้าย
กับข้าวยุคโควิด
แนวมันแซ่บ โอ้ย
บ่ได้ไปไหน กินข้าวกับตำบักเตดอยู่เนี่ย
ตำบักเทศ ตำบักเตดก็คือตำบักหุ่งนะพี่น้อง ใส่หมูยอ ตำบักหุ่งใส่หมูยอ ขนมเส้น ป๊าด ที่เด็ด
เริ่มแล้วนะ ปูดอง
ปูดอง
ปูนานะครับเนี่ย ปูกลางโต้ง
โอ้โห
แค่ตัวเดียวพอละ มีตัวใหญ่อะ ตัวเดียวพอละ
โอ้โห ตื่นขึ้นมาอยากกิน อยากกินตำบักหุ่งเพิ่นว่า เห็นเฮ็ดอีลุกอีหลุยอยู่
น้ำตาลใส่ละ ใส่ไปละ แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปก่อน มะเขือ ธรรมดาเนี่ยต้องเอามะเขือแจ้นะ
มะเขือแจ้
เออ มันจะได้ความหืนของมะเขือแจ้
อ๋อ มะเขือหืน มะเขือแจ้คือมะเขือหืน เสียงเหงาะเหงาะเหงาะ โอ้โห ที่เด็ด
เดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน
เรื่องตำเนี่ย ไว้ใจพ่อใหญ่อ้วน แซ่บ แต่ถ้าว่าบ่มีขิงเนาะ
แต่วันนี้ผมใช้ปลาห้าผสม ปลาร้าปลากระดี
โอ้โห
ใช้ปลา จะใช้ผสม
ใช้ตอน
ผสมกับ แม่น ปลาห้า ปลากระดี่ หรือปลาอะไร
โอ้โห น้ำลายไหล ปกติพ่อใหญ่อ้วนสิตำบักหุ่งใส่ขิงเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มี
เอาไปตากแห้งหมดอ่ะ
<laughs> เอาไปเฮ็ดขิงตากแห้งหมด ขิงสดบ่มี ใส่อะไรลงไป บักหุ่ง อื้อหือ
ผงชูรสใส่ไปแล้วนะ ตะกี้บ่ได้อันนี้ใส่ไปก่อนนั่นน่ะ
ไว้น้ำลายไหล หอมปลาแดกไหมอ้าย
สุดๆ
โอ้โห
ผมล้างมือแล้วนะเนี่ย ผมจะมาล้างนะ
เออ
ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างอันนี้ต่างหาก
ไหนแอลกอฮอล์น่ะ
ในแก้วเนาะ
ล้างแอลกอฮอล์เพิ่นว่า
แอลกอฮอล์อยู่ในแก้ว เดี๋ยว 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 พักเบรกแป๊บ
ตำบักหุ่งมีพักเบรกพร้อมติ
อ๋อ จะฟังไปไหนแล้ว
แนวใดนี่
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
ตำบักหุ่งพักเบรก
น้ำเก๊กฮวยนี่มันเป็นพวกเป็นฟองนะ เดี๋ยว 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 พักเบรกแป๊บ
โอ้โห น้อยหนึ่งก็เอาเนาะ พ่อใหญ่อ้วน โอ้โห โอ้ย ไม่อยากหัว ตำบักหุ่งพักเบรกก่อน
โอเค
นัวเลย หอม ได้ละบาย
เรียบร้อย
ข้าวปุ้น ปาด โอ้ เสียงรถนะ ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง เสียงรถแรง ปาด แซ่บอีกแล้วมื้อนี้
สุด
ๆ ซิมหน่อยเด้อ ใส่มือเลยแหละ หอม อร่อย หอมกะปูดองเนาะ
ใส่ปลาห้านี่อร่อยเนาะ
ผักกระถินพี่น้อง มาเด้อจ้า
ป๊าด
ใส่มือเลยแหละ
ยอดเลยว่ะ อร่อย อร่อย ปูก็หอม ปูนา
ว้าย แซ่บมาก พี่น้อง กินตำบักหุ่งเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อ สุผู้สุคน ทุกบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่แถม ไม่แถม